มาจากต่างจังหวัดก็มาออกรถที่ตี๋รถสวยได้นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับโตโต้นะคะที่โชว์รูมตี๋ยอยักษ์การันนะคะแล้ววันนี้โตโต้ก็ได้ไปทำการส่งมอบรถแต่เช้าเลยวันนี้คุณนิวเนาะมาจากจังหวัดศรีสะเกษเลย
ใช่ครับ ครับ
สอบถามนิดนึงเนาะทำไมถึงได้ตัดสินใจมาซื้อรถไกลถึงรังสิตเลย
ก็ดูในไลฟ์สดชอบ
ดูในไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่ชอบความชัดเจนครับ
วันที่จองเนี่ยยังไม่เคยเห็นรถเลยจริงหรือเปล่า
จริงครับ
โหสุดยอดเลยแค่ดูผ่านไลฟ์สดอย่างเดียว
ครับผม
มั่นใจอะไรขนาดนั้น
เต็นท์เฮียตีเพราะว่าแกรับประกันดีครับใช่ครับ
ของเรามีดูแลซ่อมศูนย์ให้ด้วย2 ปี 20,000 โลเนาะของเราเนี่ยวันที่เข้าไปทำเอกสารเนี่ยค่ะมีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ค่าใช้จ่ายไม่มีเลยครับ
มีเจ้าหน้าที่ไปทำเรื่องให้ถึงที่บ้านเลยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ถึงที่บ้านเลยครับ ใช่ครับ
ดีเลยใช่ไหมอย่างนั้น
ดีเลยครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
นะ อนุมัติง่ายไหมคะ
อนุมัติง่ายครับ
ไวไหม
ไว
ไวเลยใช่ป่ะแล้วพอมาเห็นรถตัวจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ถูกใจครับรถสวย
ที่บ้านทำธุรกิจอะไรอยู่ตอนนี้
ก็ขายทุเรียนครับ
ออกรถไปเพื่อ
ขนทุเรียนเลย
ขนทุเรียนโดยเฉพาะเลยนะใครอยากไปอุดหนุนทุเรียนที่ศรีสะเกษนะไปร้านพี่ได้เลยนะ
ใช่ครับครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฝากร้านได้นะคะ
ร้านทุเรียนนายนิวนะครับในอำเภอเมืองกันทรลักษ์ตรงทางเข้ามาทวีเลยครับ
ไปอุดหนุนพี่เขาได้เลยนะคะยังไงก็ออกรถไปก็เฮงๆนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ